อันนี้คือมาถ่ายงานนะคะ ถ่ายงานซึ่งงานนี้เป็นงานสุดท้ายที่อิงจะถ่ายในไทย
อุ้ย
แต่ว่าพออยู่ด้วยกันอย่างนี้แล้ว อันนี้นะคะมาถ่ายงานนะคะ เปิดคลิปถ่าย <laughs> อันนี้คือมาถ่ายงานนะคะ ถ่ายงานซึ่งงานนี้เป็นงานสุดท้ายที่อิงจะถ่ายในไทย แล้วเราจะมาเปิดรายการ
ใช่ สวัสดีค่ะทุกคนแต่นี่ไม่
พวกเรานะคะ อุ๋งนัชชู อิงนัชชาฝึกงาน
ไม่ใช่ไม่ใช่ฝึกงานนะ
เป็นงานสุดท้ายของฉัน ส่งท้ายฉัน
อุ้ย
แต่ว่าพออยู่ด้วยกันอย่างนี้แล้ว แต่อยู่ด้วยกันอย่างนี้รู้สึกแบบบรรยากาศเก่าๆ
มึงถามจริงรู้สึกจริงๆเหรอ
ไม่มี ไม่มี
อย่าหาพูดถ้าไม่ได้รู้สึกมึงอย่าหาพูดคนก็ดูออกว่ามึงปลอม
วันนี้เห็นอย่างนี้คือหน้าสดหมดเลยนะคะ
ใช
เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมาถ่ายแบบกัน
่
วันนี้ผลิตภัณฑ์ที่เราจะมาถ่ายก็คือแม่มานี่หน่อยเร็ว
อุ้ยนี่ พี่ฝ้ายคนดีคนเดิมกั้บเบสิกคู่ใจของเขา
เย เออ
ฝากติดตามด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะลงวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม
ก็คือไอ้ที่เราแบบถ่ายรูปใดๆก็จะไปลงยี่สิบสี่
ใช
ใช่แสดงว่าอันนี้ก็ลงไว้ให้ดูเป็นน้ำจิ้มว่าเฮ้ยใช้แล้วมันสวยมันปังมันดีจริง
่
เห็นอย่างเงี้ยคือแบบมาอย่างหมากับอย่างหงนะ มึงหน้าสดมาก
อุ้ย มึงเยี่ยมมากมึงเปรียบหน้ากูเป็นหมา
นี่วันนี้เรามีแบบโค้ชเออทีมโค้ชด้วยเขาจะมาโค้ชเอ่อท่าโพสต่างๆ
อุ้ย สไตลิสต์สไตลิสต์ เออ
เพราะทางเราทำได้แค่ยิ้ม
แต่ว่าเป็นโค้ชมึงคนเดียว
เขาเบอร์ใหญ่
ไอ้หญิงนี่นี่นี่คือการแบบครั้งแรกของการแบบถ่ายแบบปะ
ครั้งแรก ครั้งแรกของการถ่ายแบบ ซึ่งวันนี้เราจะแบบ
แบบจริงจัง
จริงจัง
ตื่นเต้นมากไหม
ซึ่งวันนี้แบบตื่นเต้นมาก อุ๊ย นี่คือทรงผมเราจะเป็นแบบนี้เลย แต่หน้าอาจจะไม่ใช่ แต่หน้าอาจจะไม่ใช่ ก็คือวันนี้เราจะมาลบภาพครูให้หมดไปนะคะ
กลายเป็น
กลายเป็นอะไรอ่ะ แต่งหน้าอยู่นะคะ ตอนนี้เดี๋ยวก็จะให้ดูแบบ finish look ตอนหลัง
ไหนลองพูดถึงเอ่อ scope งานวันนี้หน่อยครับ
scope งานวันนี้เราก็จะถ่ายกัน สิบ ชั่วโมงต่อเนื่องนะคะ แล้วก็แบบมีทั้งช่างภาพนะคะ
ค่ะ
ช่างวิดีโอนะคะ อันนี้ import มาจากช่องยกกำลังค่ะ
อืม import จากช่องยกกำลัง
อันนี้เป็นเพื่อนพี่ฝ้ายเองนะคะ
สวัสดีค่ะโอเค
สวัสดีค่ะ
อันนี้ก็คือเป็น feel เล็บ
แล้วเราส เรา spoil ดีไหมวันนี้อิงได้ถ่ายแบบเซ็กซี่ด้วย
อุ๊ย
อิงจะโชว์เอว
ไหนไหนไหนมีรูปเซ็กซี่โชว์ไหม
ไม่มีรูปเซ็กซี่มีแต่รูปอันนี้ที่เอวอิงนะคะซูมเข้าไปค่ะ
อ้าว นี่นะคะเดี๋ยวเราจะซูมให้ดู โอ้ยช้ามาก หรือกูใช้ไม่เป็น น่าจะเป็นอย่างที่สอง เป็นไงบ้างคะ
สิบเต็มสิบค่ะ
แล้ว mentor อะ mentor mentor รู้สึกไงคะ จากที่ทีแรกกังวล
ก็ตอนตอนแรกกังวลว่าน้องอาจจะทำไม่ได้หรือเปล่าแต่พอเขาปล่อยความหวานของเขาออกมาเขาก็คือทำได้ดีมากใช
ใช่ inner เขามาเต็มมาก
่
ถึงแม้เขาจะพูดว่า
เองเองเองนะ
ได้แล้ว
สวยมาก เย้
รายงานเสร็จไปแล้วนะคะสำหรับแบบว่าตอนยืน
อ่ะลองโพสกับกล้องอันนี้ นี่เออสวย ตอนนี้อืม feel ปากสีปากเข้าที่แล้วนะเธอ
เออ รู้สึกว่าตอนแรกรู้สึกว่ายาก แล้วก็ตื่นเต้นมากเหมือนจะทำไม่ได้
อืม
แต่ว่าทุกคนบิ้วหรือด้วยจากอะไรไม่รู้ช่างหน้าช่างผมตากล้องคือแบบสุดยอดมาก
ภาพรวมทำให้เราเป็นไป
เป็นไปได้ดีแล้วเดี๋ยวมีภาพแบบให้ดูด้วยเออ
โอเค
เออ
โอ้ยแบรนด์สกินแคร์ต้องเข้า ภูมิใจในลูกสาวคนนี้ไหมคะ
ภูมิใจมากปลูกปั้นมากับมือ
โอเค วอนยองนายอน วงเกาหลี เอส เอ็ม วาย จี มาหมด งง งง กรรมการอึ้ง กรรมการอึ้งเลย เห็นแล้วอึ้งเลย
เปลี่ยนชุดเสร็จแล้วนะคะ แล้วลุคนี้ก็คือ
อะ
ลุคที่สองของเรา
ยังไงเธอฉันจะตกคลองไหมอะ ถ้าฉันถอยหลังไปอีกอะ
อันนี้คือซูริโอริมคลอง ก็คือเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปถ่ายเซตที่สองกันลุคที่สองกันแล้วไปดูว่าเป็นยังไงนะคะ
อ่า
ไปกันเลย
ไปค่ะ เป็นไงมั่ง
อันนี้ยากมากเซตที่สองยากมากสำหรับเรา เพราะเราไม่แบบไม่เคยแบบ อะไรอย่างเงี้ยนึกออกใช่ป่ะแบบ
มันเป็น feel ไหน
มันเป็น feel แบบปวดหลังปวดเอวแบบสรีระผิดอย่างเงี้ย
อ่ะอ่ะอ่ะถ่ายก่อนเนาะ เดี๋ยวเวลา เดี๋ยวเวลาจะเลยแล้ว
ลุคที่สองเสร็จไปแล้วนะคะ แบบปวดหลังปวดหลังล่างมากตอนนี้จะไปเปลี่ยนชุดเป็นลุคที่สามลุคสุดท้ายของวันนี้
เย้ไปกัน
ไปกัน
เอาจึงใจนะ ยังไม่เสร็จดีนะเนี่ย
ยังไม่เสร็จดีเลย เหลืออีกประมาณล้านแปด
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite.
เสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้ว
มันสวยเนาะอีดอกเนี่ย
เออทำให้มันตายสิ ตอนนี้เสร็จแล้วนะคะ
อุ๊ย
เย้
เย้
เสร็จแล้ว เย้ ขอบคุณทุกคนมากเลยค่ะ
วันที่เท่าไหร่อิงบอกเขาไป
ขายวันที่ ยี่สิบสี่ มีนานะคะเตรียมซื้อได้ที่ไหน
ที่ไหน Basic Innovator
เอ อ
Basic a nature
เนเจอร์นี่นะคะ
ที่ตรงนี้
กับแพ็กเกจนี่เลยบอกเลยว่าน่ารักมากนะคะ นี่ตัว
เออ
อุ้ย
แพ็กเกจเธอน่ารักมาก
อุ้ยขายอย่างนี้เลยเหรอให้เขาดูก่อนเหรอ
แล้วบอก ขายอย่างนี้เลย
ขายเลย
หุยแต่ว่าน่ารักจริงจริงเออเออ
ใช่ไหมล่ะเธอใช่ไหมล่ะ
โอ้ยข้างหลังแย่งซีนมากจริง
อ๋อ แล้วบอกเลยว่าไม่ใช่มีแค่นี้เดี๋ยวเขาจะมีอันนี้ใหม่
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อ่ะ ไม่บอกหรอก
เป็นของมหัศจรรย์ตัวละครลับที่ต้องเก็บเอาไว้ก่อน
ตัวละครลับ รอติดตาม
ฝากนะคะ
มองตรงหน้าจอก็ได้
วันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมน้องอิงน้องนัชชูนะคะเป็นพรีเซนเตอร์นะคะ
เออ
ใครอยากจับจองนะคะ Basic in Nature ทุกช่องทางนะคะ
ไม่ไม่
เกาะติดไว้ให้ดีๆ มีจำนวนจำกัดนะคะ
เออ
ขอบคุณทุกคนมากเลยอะ
นี่ โอ้ยขอบคุณมากเลย
โอ้ย เอา ตีละครเฉย
เดี๋ยวพูดก่อนว่าทุกคนอะมาช่วยแบบไม่ไม่ไม่เสียตังค์คือ
อืม
เออ
หัวใจ
จั่ว
จิตใจ
ใช่มาด้วยใจ
หัวใจ
ใช่
ไม่ที่สำคัญคือ product มันดีจริงๆเพราะเราลอง
เออ
ใช่
ก่อนแล้ว เราลองก่อนที่มันจะวางขาย
ฉันฉันต้องเปลี่ยนลิปหลายรอบมากแต่ว่าเช็ดอะถูอะลิปเก่าก็ยังติดอยู่
ถูก
จริง
เธอขอโทษมันแน่นมาก
เลย
และนี่ขอบคุณล่วงหน้าเลยค่ะขอบคุณคนที่สนับสนุนพี่ฝ้ายทุกไม่ไงก็คนที่ซื้อไง
ขอบคุณคนที่ซื้อ
ใช่ขอบคุณขอบคุณล่วงหน้าใช่ขอบคุณ
คนที่ซื้อผลิตภัณฑ์ เราขอบคุณล่วงหน้าไว้ก่อนเลยขอบคุณจริงๆค่ะขอบคุณลูกค้าเก่า
ลูกค้าเก่าที่เคยที่เคยซื้อไปแล้วแล้วแบบรู้ว่าผลิตภัณฑ์มันดีจริง
เออ อิงอ้อนลูกค้าหน่อยอ้อน
ทุกคนคะมาซื้อหน่อยนะ จะบอกว่าแบบว่าคือมันผลิตภัณฑ์มันดีมากจริงกูนะ ไม่ออกเธอ
อ้าวแล้วอะไรติดมืออ่ะไม่มีเราเล่นเรา
เออ อ้าว
ไม่มี
เล่น
ลิปเก่า
ไม่มี อืมเฮ้ยทุกคนมาซื้อกันนะคะ
เออไป
ขอบคุณมากเลยนะคะ
เออ
ทุกคนตั้งใจทำด้วยใจจริง
เออ
นี่โอเค
จริง วันนี้อิงแต่งหน้าแรงมากเลยอ่ะทุกคน เห็นแล้วใช่ปะ
ๆโอ้แล้วดูหน้ามัน
เอาดิ
มึง
คลิปนี้ปิดด้วยกากเพชรบนตาอิงแล้วกัน
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
คลิปหน้าจะเป็นอะไรไปดูกันค่ะ
ค่ะ